นิทานอีสปเรื่อง เด็กหญิงกับแมงมุม ครั้งหนึ่งมีเด็กหญิงแสนสวยคนหนึ่งนามว่าอเมเลีย วันหนึ่งในขณะที่อเมเลียกำลังปีนบันไดขึ้นไปยังห้องใต้หลังคาเพื่อเล่นของเล่นของเธอ อนิจจา เสื้อคลุมของเด็กหญิงที่ทำจากผ้าฝ้ายมัสลินมีรอยตะปูเกี่ยวจนขาด เมื่อมองเห็นรอยขาดของเสื้อตัวโปรดของเธอ เธอรู้สึกเศร้าอย่างมาก และร้องไห้อยู่เป็นเวลานาน แมงมุมตัวหนึ่งที่กำลังยุ่งกับการชักใยสร้างรัง เมื่อได้ยินเสียงสะอึกสะอื้นของเด็กหญิงจึงเอ่ยถามอเมเลียว่า อะไรหรือที่ทำให้เด็กหญิงแสนสวยคนนี้รู้สึกเศร้าเช่นนี้ อเมเลียมองไปยังแมงมุมตัวนั้นและคร่ำครวญว่า เสื้อคลุมแสนสวยของหนูขาด หนูจึงเสียใจมากๆ แมงมุมเมื่อได้ยินเสียงเช่นนั้นก็ยิ้มและกล่าวว่า ดูฉันสิสาวน้อย ฉันต้องทำงานอย่างหนักในการชักใยเพื่อสร้างรัง ฉันต้องใช้เวลาหลายต่อหลายชั่วโมงกว่าจะสร้างบ้าน และมันก็ถูกทำลายเพียงในไม่กี่วินาทีเท่านั้น ฉันเพิ่งสร้างบ้านของฉันเมื่อวานนี้ และมันก็ยับเยินไปด้วยฝีมือของหญิงรับใช้บ้านเธอเมื่อเช้านี้ ฉันเองก็เสียใจมากเช่นกัน หลังจากนั้นฉันคิดว่าแทนที่ฉันน่ะจะมามัวเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว ฉันควรจะเริ่มชักใยเพื่อสร้างบ้านอีกครั้ง ดังนั้นตอนนี้เธออย่าเสียใจไปเลย แล้วกลับมาซ่อมแซมเสื้อคลุมของเธอเสีย วิธีนี้จะทำให้น้ำตาอันมีค่าของเธอไม่เสียเปล่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่ามัวเสียเวลาคิดถึงแต่สิ่งที่ได้สูญเสียไปแล้ว